ทราบนะครับเมื่อท่านทอดผ้าบังสุกุลเสร็จแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านกลับลงมายังเก้าอี้รับรองได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอพระสงฆ์สี่รูปชักผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไปเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชายปลอดภัย ผู้ใหญ่บ้านหนองตะเคียนตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ในดาบตำรวจโชคทองแท้หลอทอง รองผู้บังคับหมวดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสองห้าสาม คุณฉลวยกัญญาญาติจากบ้านตาแบนอำเภอศรีตำบลศรีแก้วและคุณเกื้อบุญรักษา ญาติจากกรุงเทพมหานคร ทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ อากาศจะนั่งดูไกล ขอเพื่อนร่วม คณะที่ได้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อไปเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญร้อยโทเสริมศักดิ์บุญมี ช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษ คุณบุญเลิศแก้วใส คุณหลอดไงรักแจ้งจากบ้านตะเวนเรือนสีแก้วและคุณบุมาหลอทองทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ และต่อไปนะครับจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลครั้งที่สิบนะครับ เจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมหมายอินเต็งญาติจากเทศบาลเมืองศรีสะเกษ คุณไพบูลย์ฤทธิโภค ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านบ้านฮ่องขาดหมู่ที่หกตำบลจาน คุณแม่ทองแดง แซ่กลุ่มและพิมพ์ขออภัยนะครับ ญาติจากบ้านตูมอำเภอศรีรัตนะและคุณสายฝนอำนาจสิริกุล ทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญทั้งสี่ท่านโดยพร้อมกันด้วยความเคารพครับ คุณแม่แดงให้คุณนะครับเสร็จนะ ลำดับต่อไปมันก็จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลแด่ท่านผู้มีเกียรติครั้งละสี่ท่านครั้งที่ห้านะครับครั้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรประธาน ขออนุญาตนำเรียนสี่ท่านดังรายนามต่อไปนี้นะครับ เมื่อท่านทอดผ้าอย่างบังสุกุลเสร็จแล้วก่อนกลับอย่างเก้าอี้รับรองให้ท่านอยู่รอพระสงฆ์สี่รูป ชักผ้าบังสุกุลด้านบนฌาปนสถานให้แล้วเสร็จก่อนกลับลงมาอย่างเก้าอี้รับรองครับ เจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชาญชิตปานตี ผู้ใหญ่บ้านแก่หมู่ที่สามตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ท่านผู้ใหญ่วีรชัยพรหมชาติผู้ใหญ่บ้านฮ่องขาดหมู่ที่หกตำบลจาน คุณบุญเทียนหลอมทอง และคุณคำพาขันทอง ญาติจากบ้านหนองบัว น่าจะเป็นตำบลสีแก้วนะครับได้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกัน อย่างที่นำเรียนนะครับทั้งสี่ท่านนี้เมื่อท่านทอดผ้าบังสุกุลเสร็จแล้วให้ท่านอยู่รอพระสงฆ์ ชักผ้าบังสุกุลจนแล้วเสร็จก่อนกลับลงมาอย่างที่นั่งครับ กราบนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปชักผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งครับ ครับขอ